ช่วงนี้น้ำมันแพงค่ะ แปมเลยขอเสนอรถเล็กประหยัดน้ำมันค่ะ โตโยต้า Vios ค่ะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี รุ่น E ค่ะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ค่ะ เป็นตัวรองท็อปเลยนะคะ คันนี้ไม่วิ่งน้อยด้วยค่ะ แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมฟังก์ชันรถค่ะ ที่เหมาะกับการใช้งานและเน้นเกี่ยวกับเรื่องการประหยัดน้ำมันเลยค่ะ รถเล็กประหยัดน้ำมันคล่องตัวสำหรับใช้ในเมืองค่ะ โตโยต้า Vios หนึ่งจุดห้า ค่ะ รุ่น E ปี สองพันสิบแปด ค่ะ คันนี้รถจอดอยู่ที่ โตโยต้าชัวร์อ่อนนุชค่ะ รถผ่านการตรวจสอบ สองร้อยแปดสิบ จุดค่ะ เช็คประวัติได้ทุกคันค่ะ คันนี้ก็เช็คได้นะคะ รถคันนี้ค่ะ เพิ่งเข้ามาไม่นานค่ะ เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ฟังก์ชันอุปกรณ์ก็มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้ว ล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะมีไล่ฝ้าหลังค่ะ รถเก๋งสไตล์ซีดานกับ โตโยต้า Vios ค่ะ ภายใน standard ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นแบบรุ่นตัวรองท็อปนะคะ ภายในจะเป็นเบาะผ้าอยู่เลยค่ะ คันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังค่ะ เป็นแบบสไตล์เดิมๆมาเลยค่ะ เบาะผ้าตัดลายเส้นสีน้ำตาลแดงนะคะ ด้านคนขับก็จะมีสวิตช์ปรับกระจกและพับกระจกไฟฟ้าค่ะ เครื่องเสียงก็สามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะคะ คันนี้ตอบโจทย์ค่ะ รถเล็กประหยัดน้ำมันค่ะ เน้นเกี่ยวกับการใช้สอย ด้านหลังค่ะ ไม่ได้แคบนะคะ เป็นรถเก๋งที่ใช้คุ้มค่าจริงๆค่ะ รถคันนี้เดิมๆเลยค่ะ เจ้าของเดิมรักษาดีค่ะ มีระบบเอก มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ค่ะ ถุงลมคู่หน้านะคะ เพิ่มความมั่นใจได้เลยค่ะ ในเมื่อรถเล็กประหยัดน้ำมันค่ะ เน้นเกี่ยวกับเรื่องความประหยัดแล้วค่ะ ทาง โตโยต้าชัวร์ค่ะ เราขายคันนี้ค่ะ พิเศษสุดๆค่ะ อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ มาพร้อมกับการรับประกันคุณภาพรถ สาม เดือนหรือ ห้าพัน โลด้วยนะคะ แคมเปญนี้ต้องรีบมาชมรถแล้วค่ะ เพราะราคานี้ถูกใจแน่ๆเลยค่ะ แถมมีแคมเปญพิเศษค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้า ค่ะ ผ่อนนานได้ถึง สี่ ปี หรือจะเลือกผ่อนแบบสบายกระเป๋าค่ะ ได้ถึง แปดสิบสี่ เดือนด้วยนะคะ สนใจมาชมรถมาทดลองขับได้เลยค่ะแปมอยู่ที่ โตโยต้าชัวร์ซัมมิต สาขาอ่อนนุชนี่เองค่ะ